โฮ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  안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม ในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้นะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผม แล้วก็ตัวละครในวันนี้นั้นมีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับผม เพราะว่าน้องมีชื่อว่า จูนี่คริสต์มาสนั่นเองตรงตัวมากๆเลยนะครับผมเหมือนเราเคยเห็นเมื่อวานนี้แบบแวบๆเนาะใช่แต่น้องจูนี่ใน เซิร์ฟนี้นั้นบอกเลยว่าโหดมากนะครับผมเพราะว่าความสามารถน้องก็คือเมื่อเราทำการตกแลนด์มาร์คของเราหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของเรานะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะเสกดอกไม้นะครับผมบนแลนด์มาร์คเนาะถ้าเกิดว่าเรามาตกที่ดอกไม้ของเรานะครับผมก็จะเชิญศัตรูมายังดอกไม้นั้นนะครับผมพร้อมกับให้ศัตรูนั้นจ่ายค่ามันทางคูณ4นะครับผมจากเมืองที่แพงที่สุดในแถวนั้นนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ เมืองจะแพงพอๆกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าแจมินเลยเหรอ <laughs> ก็รอดูนะครับผมอย่างต่อไปนะครับผมก็เป็น skill กันดูดนะครับผม 60% เนาะเอามากันน้องออโรรานั่นแหละแล้วก็ฮะเดี๋ยวก่อนนะออโรรามันไม่มีดูดนี่ว่าออโรรามันเป็นดึงนี่เอามากันใครเนี่ย อ่ะอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นความสามารถเมื่อเราทำการตกไปยังเมืองของเรามีโอกาส 60% นะครับผมขยับไปยังพื้นที่ว่างเปล่าในแถวใกล้ๆนะครับผม แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเลยนะครับผมแค่ขยับเฉยๆ เพื่ออะไรวะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมเมื่อเริ่มต้นถนนของเรามีโอกาส 70% นะครับผมวาร์ปไปยังพื้นที่ใดก็ได้พร้อมกับก่อสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับผมส่วน จี้ Evolution ของน้องก็จะเป็นการป้องกันการขังกรงนะครับผม 50% costume ของน้องนะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะเป็นการเมื่อทำการทอยลูกเต๋านะครับผมเลือกทอยหน้าหลังนะครับผม 80% หลังจากนั้นเลือกเดินไปในระยะใดก็ได้ที่ทอยได้นะครับผมก็จะเป็นความสามารถของจี้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมใช่และรูปลักษณ์ก็จะมีอยู่2รูปลักษณ์นะครับผมสำหรับจี้ Evo เอ้ยไม่ใช่สิอะไรนะ skin นะครับผมอันนี้ก็ skin แบบเดิมๆอ่ะก็ดูจนเบื่อเลยใช่ไหม ก็ต้องหาอันนี้หรือเปล่าจำเป็นเหรอจำเป็นต้องหาตัวละครประจำกลางเดือนเหรอมัน ให้ความรู้สึกเหมือนบัสซัมไงก็ไม่รู้แต่ความสามารถมันไม่ได้เขียนเหมือนบัสซัมนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะไม่เหมือนมั้ง โอเควิธีการหาน้องนะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องหาเตาผิง S นะครับผมทั้งหมด 20 อันเนาะซึ่งเตาผิง S นะครับผมอยู่ในแพ็ค900 แพ็คนี้นะครับผมก็จะมีโอกาสที่จะได้ตัวน้องมาเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าได้ตัวน้องมานะครับผมแล้วเตาผิงมันเหลือๆเนาะเราก็สามารถเอาเตาผิงนะครับผมมาแลกเป็นจี้ จะไปเรียกว่าจี้ของน้องก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็ใช้กับตัวอื่นได้นะครับผม อุปกรณ์เขียนแบบคริสต์มาสนะครับผมความสามารถของอุปกรณ์นี้ก็คือ เมื่อเราก่อสร้างชั้น3หลังนะครับผมมีโอกาส 60% เนาะได้กลับมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมอีก 20% เมื่อไม่ได้แสดงผล แล้วก็มีความสามารถในการชาร์จ super shield นะครับผม 60% เนาะสามารถชาร์จได้สูงสุด 2 ขั้นไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผมเพราะว่า 60% มันก็เยอะอยู่แล้ว แล้วก็มีความสามารถนะครับผมในการป้องกันศัตรู victory นะครับผมโดยถ้าเกิดว่าศัตรูแจ้งเตือน victory เนาะมีโอกาส 95% นะครับผมที่จะกักขังศัตรูไว้ในคุกนะครับผมแสดงผล 1 ครั้ง ส่วน costume ทั้ง 2 อันนะครับผมเราก็สามารถหาได้จากเอาเตาผิง 20 อันมาแลกเหมือนกันเลยโอ้โห ถ้าเกิดว่าจะหาหมด 20 20 20 60 ใบช็อกช็อกนะครับผมบอกเลยว่าช็อกเนาะ อย่างอื่นๆล่ะ อันนี้ก็คือ 15 นะครับผมแลกเป็นอัญมณีกันป้ายสี อัญมณี ป้องกันการเคลื่อนไหวเหรอ ป้องกันการเคลื่อนไหวคืออะไรอ่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมอัญมณีห้ามวาร์ปตอนเริ่ม turn นะครับผม โอเคนะ โอเค จบไปแล้วนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ อย่าบอกนะว่า เอามาทำอะไรอ่ะ ถ้าเกิดว่าสุ่มได้ หอยมุกเหรอ หอยมุกมันจะสุ่มได้ในนั้นเหรอ แล้วก็ตะเกียงนะครับผม ตะเกียงสุ่มได้อะไร อ๋อ สุ่มได้น้องเลยกับสุ่มได้ ไฟ อย่าบอกนะ ในนี้มีตะเกียงเยอะเหรอ ถ้าเกิดว่าตะเกียงเยอะ ก็เอาเก็บตะเกียง5อันแล้วเอาตะเกียงมาแลก เตาผิงเนี่ยนะ ฮะ ถามจริง ชินจ้าไม่ใช่เปิดมาแล้วแบบเตาผิง3ใบเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ เปิดมาแล้วเป็นตะเกียง3ใบนะครับผม ช็อก โคตรโหดวิธีการหาโหดมากๆมากๆมากๆแต่ถ้าเกิดว่าใครดวงดีนะครับผมก็จะเปิดได้ตัวน้องที่เป็นตัวละคร EVO เลยนะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าชอบตัวนี้ก็อย่าลืมหาด้วยนะครับสำหรับลุงนั้นไม่ชอบครับ เก็บไว้หาที่โหดๆในอีเวนท์ที่แล้วดีกว่านะครับผมอีเวนต์นี้จะหมดในวันที่ 29 เลยเหรอ เฮ้ย <laughs> อยู่นานไปไหมอะ เราจะไม่มีตัวละคร อะไรใหม่ๆมาแล้วเหรอ วันที่ 29 เลยเหรอ โห แต่เนี่ยวันที่ 19 เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วครับผมสำหรับอีเวนต์จี้เนาะ ก็อยู่ไปยาวๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเดือนธันวาก็ วันหยุดเยอะเนาะกิจกรรมเยอะกิจกรรมเด่นเน้นกิจกรรมนะครับผมสำหรับเดือนนี้ก็ สู้ๆกันแล้วกันนะครับผมคุณลุงเป็นกำลังใจให้กับคุณลุงด้วยนะครับผมอะไรอัปเดตอีกเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมน่าจะมีบั๊กนิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็อัปเดต โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมอย่าลืมด้วยนะครับแขวนถุงเท้าไว้บนเตาผิงด้วยเนาะโฮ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 